มึงเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือไลเนอร์กับเบลโทสแม่งลักพาตัวมึงเข้ามาในป่านอกกำแพงอะนะกับยูมิที่ขาขาดแล้วก็มึงแขนขาด ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่ามึงจะเบียวไททันแค่ไหนอะมึงก็แปลงร่างไม่ได้เว้ยเพราะว่าการจะแปลงร่างเป็นไททันได้เนี่ยมึงจะต้องฟื้นฟูร่างกายให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเว้ยแต่ไม่ทันไรเว้ยพวกไอไลเนอร์เนี่ยพักกันได้แป๊บเดียวนะพวกหน่วยสำรวจแม่งก็ตามมาทันเว้ยเพราะว่า skill ของหัวหน้าหน่วยสำรวจเออร์วินนะครับทำให้พวกแม่งเนี่ยตามตามพวกไลเนอร์ทันนะไอพวกไลเนอร์กับเบลโทสนี่หนีหางจุกตูดเลยเว้ยวิ่งหนีไปได้สักพักไอหน่วยสำรวจเนี่ยก็มาจี้ตูดเว้ยพวกไลเนอร์เนี่ยเลยล่อพวกไททันลูกกระจอกเนี่ยให้ไปกินพวกทหารหน่วยสำรวจนะจนทหารทั้งกองเนี่ยตายไปเกินครึ่งแล้วอะโดนไททันกินไล่กันไปไล่กันมามาจบกันที่ปลายทางไอ้ไลเนอร์เนี่ยก็กุมมึงไว้ในมือแบบไม่ให้พวกหน่วยสำรวจเนี่ยเข้ามาแย่งชิงได้เลยเพราะว่าเกาะของไลเนอร์เนี่ยดาบธรรมดาฟันไม่เข้า ซึ่งตอนเนี้ยหน่วยสำรวจยังไม่มีเทคโนโลยีที่มาทำลายเกาะได้นั่นแหละจนสุดท้ายเนี่ยเออร์วินเนี่ยต้องยอมแลกแขนของมันไปข้างหนึ่งนะเพื่อที่จะให้อาจารย์อิซายาม่าเนี่ย nerf ไลเนอร์เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะแลกแขนข้างหนึ่งเพื่อให้ไลเนอร์นั้นโดน nerf นั่นแหละพอไลเนอร์มันโดน nerf เนี่ยมึงเนี่ยก็หลุดออกมาได้มึงเนี่ยก็ตกมาอยู่ข้างทางแล้วก็เซอร์ไพรส์ไททันที่หน้าตาโคตรคุ้นหน้าตาโคตรน่าเกลียดน่ากลัว